สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกับเราอีกแล้ววันนี้เราจะมา unbox น้อง Beatbox อัลบั้ม Repack ของน้องดรีมนั่นเอง คือรอบนี้พีมาเองจาก G Market ร้าน Apple Music นะทุกคน คือช่วงที่น้องคำอ่ะมันมันมีส่วนลด มันมีคูปองแล้วก็ส่วนลดค่าส่งพอดี เราเลยแบบ จะช้าอยู่ทำไม ก็เลยพีมาเลย คือเราพีมันทั้งหมดสองบั้มนะทุกคนตกสองบั้มคือเก้าร้อยกว่าบาทตกบั้มละสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทประมาณนี้นะคะ คือถูกมาก ก็รอของประมาณสิบวันหลังจากน้องคำนะคะ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเขาก็ห่อโอเคเลยนะทุกคนดูจากแบบอันนี้แล้วก็ดูโอเคเลย ก็บั้ม repack น้องดรีมนะทุกคนจะมีทั้งหมดสองเวอร์ด้วยกันโดยเวอร์สีขาวจะเป็น New School ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็น Young Star นะคะ เรามาเริ่มแกะบั้มสีขาวกันก่อน คือรู้สึกเหมือนเวอร์นี้เขาจะมีการ์ดแค่ใบเดียว มันจะเห็นไหมเนี่ย คือมัน คือมันจะเป็นยังไงอะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นโปสเตอร์ก่อนว่าเราจะได้ unit ไหน เราจะได้ เฮ้ย ก็ได้ มาร์ค อินจุน แล้วก็แจมินนะคะ มีทุกคนคือส่งโปสเตอร์มาก็มีเมนแล้วอะคือต้องหวังแล้วไหม น้องอินจุนต้องมาแล้วไหม ต้องเรียกน้องแล้วไหม ก็คือน้องอินจุนลูก น้องอินจุนต้องมานะ เอาเอายัน ยันน้องอินจุน คือน้องอินจุนต้องมา น้องอินจุนต้องมานะ เราก็ อ่า อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ที่แถมมาให้วิอันนี้มันเป็นการ์ดอะเดี๋ยวนะ โอเค เห็นแล้วไหม ทุกคนเห็นปะอ๋อ ไม่ใช่ แล้วก็เป็นโปสน้องดรีมนะคะ ทั้งเจ็ดคนเลย น่ารักอะ แล้วรู้สึกว่าโปสจะบางกว่า บั้มกริดโหมดนะคะทุกคน เอาละทุกคน ช่วงเวลาตื่นเต้นมาแล้ว อ้าว ไหนนะ อยู่นี่ เราจะได้ ได้ใครอ่ะ ได้ใครอ่ะทุกคน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ได้แฮชาน คือแฮชานก็คือมาตลอด บั้มที่แล้วแฮชานก็มา บั้มนี้แฮชานก็มาอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็คือได้แฮชาน คือแฮชานช่วงนี้รักมาก แฮชานมาบ่อยมากเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูก่อน ส่วนรายละเอียดในบั้มเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูหลังจากแกะ ลุ้นการ์ดนะคะ บั้มต่อไปเป็นบั้ม Young Star นะคะ บั้มสีฟ้า เรียกง่ายคือบั้มสีฟ้า เรามาลุ้น โปสเตอร์กันก่อนทุกคน นี่ โปสเตอร์เราได้ จีซองกับ ทุกคน เราได้โปสเมนอะคือเราได้โปสเมนทั้งสองบั้มเลย คือยังไง คือต้องมาแล้วไหม น้องอินจุนต้องมาแล้วไหม คือยังหรือยังไง แล้วก็ต่อไปเป็น สติกเกอร์นะคะ การ์ดมันอยู่ตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวนะ เป็นโปสการ์ดนะคะ ของทั้งเจ็ดคน น้องอินจุนแบบดีมาก นี่ทั้งเจ็ดคน นี่เดี๋ยวมาลุ้นการ์ดกัน เดี๋ยวอันนี้ ลุ้นอ่ะ ลายเซ็นใครเนี่ย เฮ้ย ทุกคน เรารู้แล้วว่านี่ของใคร จีซอง เฮ้ย จีซองไม่มาหาเรานานมากแล้วนะ คือวันนี้น้องก็มา น้องมาหาเราจริงๆด้วย คือเราซื้อบั้มในจีมาร์เก็ตครั้งที่แล้วเราก็เปิดได้จีซอง ครั้งนี้แล้วก็เปิดได้จีซองเหมือนกัน เฮ้ย น้องรักเรามากเลยอะ คือแบบ เออ จีซองก็มาหาอีกแล้ว นั่นแหละค่ะทุกคน สรุปคือเราก็นกเมนเหมือนเดิม ก็คือยังดีที่ได้ ที่ได้โปสเมนตัวเอง แต่ว่า ส่วนการ์ดก็คือนกเมนนะคะ นี่ได้แฮชานกับจีซอง แล้วก็ต่อไปเรามาดูข้างในกัน
ดูดิทุกคนคือสดใสมากบั้มน้องดรีมอะหลังๆมาคือแบบสวยทุกบั้มอะสวยทุก comeback เลย ไม่มีไม่ได้ แล้วก็คอนเซ็ปต์อ้าวทุกคนน้องอินจุน น้องอินจุนน่ารักมาก น่ารักจริงๆ น้องดรีมในภาพลักษณ์ที่โตขึ้นนะคะทุกคน โนนินเราชอบมากอะ แล้วก็แบบคอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนเอารูปจากใน ไอ จี มา มาทำเป็นอัลบั้มอะดีมาก ชอบอะชอบชอบ แล้วยิ่งเป็น digipack ของน้องก็คือไม่มีไม่ได้นะทุกคน คือแบบน้องๆก็ออกแบบปกของตัวเองด้วย คือแบบดีมาก น่ารักมาก ดูที่สุด ไม่มีอะไรกัน artwork อะไรคือแบบ ดีมากดูดิ สวยอ่ะ สวย มันเหมือนแบบ feel นิตยสารเลย ดูสิ ดีมาก แล้วก็นี่นี่เป็นแผ่นซีดี แผ่นซีดีคือสวย สวยยันแผ่นซีดีอะทุกคน แล้วก็อันนี้ New School นะคะเปิดก็คือ feel feel ของทั้งสองปกอะก็คือต่างกันเลยนะ ปกหนึ่งก็คือสีฟ้าสดใส แต่นี้ก็แบบเป็นยุคแบบอันนี้หน่อยๆอะ ดูดิ น่ารักมาก อันนี้แฮชานกับจีซองใช่ไหมจีซองใส่มาสคอตน้องหมา นี่น่ารักเนาะเขาอยู่ด้วยกันอะเจ็ดคนอะคือที่สุดแล้วทุกคนเราชอบคอนเซปต์อะไรแบบนี้มากดูสิก็คือแบบ story ไอ จี เอยใดๆเอยอันนี้อินจุนต่อยมัมหมีถ้าอินจุนต่อยมัมหมีเราชอบมากโหเจโน่มุมนี้คือตาย เปิดมาเจอนี่คือ ตายอย่างเดียว โอ้โห ดูพี่น้องมาร์ค ดูน้องอินจุนของเราหวนจิ้นหืมดูจามินสิน้องเลอน่ารักอะคือดีมาก ไม่รู้จะแบบหาที่ติยังไงอะทุกคน คือบั้มนี้ คือที่สุด mood and tone เอยอะไรเอยคือเข้ากันมาก อุ๊ยเอ็นดู เอ็นดูอันนี้ เอ็นดูสเก็ตบอร์ด น่าน่ารักใครเป็นคนวาดนี่อยากรู้มากเลย คือน่ารักมากสเก็ตบอร์ด แล้วก็เป็นซีดี สีเหลือง น่ารักเนอะก็จบกันไปแล้วนะคะ แล้วนะทุกคนสำหรับการ unbox อัลบั้ม repack Beatbox ของน้องดรีม คือเราได้ก็คือมีตามนี้เลย แล้วก็การ์ดเราก็ได้ ตามนี้ เราได้แฮชาน New School คือเราได้แฮชาน แล้วก็ Young Star เราได้น้องจีซองสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย